นะนำดอกไม้เข้าไปไหว้พระในอุโบสถด้วยนะโยมเนาะที่นำไปดอกไม้ไปหนึ่งกำนะโยมเอาไปไหว้พระในอุโบสถหลวงพ่อพระพุทธสำริดประสิทธิโชคที่อยู่ในอุโบสถเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะที่อาตมาได้สัมผัสมาเมื่อวานนะสัมผัสมาสดๆร้อนๆเลยนะโยมนะนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาได้เลยโยมเนาะตอนนี้ก็เดินทางกันเข้ามาแล้ว นะเดินทางกันเข้ามาแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระไตร เออจะไปจะจะไหว้ครูหรือว่าจะมอบตัวเป็นศิษย์นะมอบตัวเป็นศิษย์เป็นโยมก็บูชาพานครูได้โยมเนาะเออใครจะมอบตัวเป็นศิษย์ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวสิน ปริยัติยากรนะบูชาพานครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโยมนะใครที่จะ มอบตัวเองเป็นศิษย์นะให้กับท่านพระครูนะให้กับหลวงพ่อโชคดีนะชื่อเป็นมงคลมากเลยโยมนะครูบาอาจารย์ของเรานี่ชื่อเป็นมงคลหลวงพ่อโชคดีนะเอาบูชาพานครูเป็นเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อนที่จะไหว้ครูหรือว่าก่อนที่จะทำตรงนี้โยมบูชาผ้าไตรไปก่อนนะโยมเนาะไปบูชาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุเราก่อนโยมอยู่ด้านในนั่นโยมวันนี้เราได้เอาออกมาไว้ให้คุณโยมได้มากราบไหว้มาสักการะบูชานะด้านหน้าอุโบสถนั่นเลยโยมนะคนละยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วแต่ศรัทธานะโยมเนาะทำบุญด้วยกำลังทรัพย์ของเราเนาะเออเอาดอกไม้หนึ่งกำผ้าไตรหนึ่งชุดนะแล้วเดินประทักษิณสามรอบนะโยมเนาะเดินประทักษิณสามรอบตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆโยมนะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆแล้วก็ไปวางผ้าไตรนะไปถวายให้กับบรมพระสารีริกธาตุของเรานะพระบรมสารีริกธาตุของเราก็เปรียบเสมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะโยมเป็นตัวแทนเนาะโยมเป็นตัวแทนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจของชาวพุทธเราโยมนะเรามาสักการะบูชามาหลวงระลึกนึกถึงคุณของท่านนะที่ท่านได้วางหลักวางวางวางหลักธรรมให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตามนะที่เราได้อยู่ได้ดีที่เราอยู่กันเป็นสุขเพราะเราได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะวันนี้เรามาสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนเอาแต่ดอกไม้นะโยมเนาะดอกไม้ไปแล้วกับผ้าไตรหนึ่งชุดไม่มีปัจจัยเงินสดก็สแกนได้นะโยมเนาะมี คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code ได้เลยกรรมการของเราก็จัดเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วนะสแกน คิว อาร์ code ได้เลยโยมห้าไอ้สิบยี่สิบหรือว่าร้อยแล้วแต่ศรัทธานะโยมเนาะแล้วแต่ศรัทธากำลังทรัพย์ของคุณโยมนะหยิบผ้าไตรไปแล้วไปเวียนทักษิณสามรอบนะโยมเนาะไปเวียนประทักษิณสามรอบนะที่พระบรมสารีริกธาตุของเรานะแล้วตั้งจิตอธิษฐานเอาผ้าไตรไปวางไว้นะไปวางไว้แล้วก็นำดอกไม้ไปบูชาพระ ประธานในโบสถ์พระพุทธสัมฤทธิ์ประสิทธิโชคนะโยมเนาะพระพุทธสัมฤทธิ์ประสิทธิโชคเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถหลังนี้นะโยมนะเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถหลังนี้คุณโยมบูชาไปเลยโยมเอาผ้าไตรไปด้วยที่โยม นะหยิบผ้าไตรไปด้วยเลยนะห้าบาทสิบบาทก็หยิบไปได้นะโยมเนาะเออผ้าไตรห้าบาทสิบบาทก็หยิบไปได้นะไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุของเรา เออโยมมองด้านขวามือเลยโยมมองด้านขวามือเลยหยิบดอกไม้หยิบผ้าไตรไปได้เลยโยมนะหยิบดอกไม้หยิบผ้าไตรไปได้เลยจะบูชาหรือจะติดพุ่มผ้าป่า จะติดพุ่มผ้าป่าก็ได้นะโยมเนาะยี่สิบบาทก็ติดได้ร้อยบาทก็ติดได้นะโยมเนาะไม่มีปัจจัยก็สแกนนะโยมนะบอกกรรมการของเราได้เลย สาธุสาธุโยมวันนี้ คณะกรรมการของเราก็มาให้ข้อมูลนะก็ขออนุโมทนาคุณโยมนะการให้ข้อมูลความรู้นะทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าคนดั้งเดิมหรือว่าญาติโยมที่อยู่นี้นะ พานครูกันคนละพานนะหรือว่าจะติดพุ่มผ้าป่า นะจะติดพุ่มผ้าป่านะคนละยี่สิบคนละสี่สิบแล้วแต่ศรัทธานะโยมเนาะคุณโยมเดินทางมาแล้วมองด้านขวานะโยมเนาะเดินทางเข้ามาแล้วมองด้านขวานะกองอำนวยการของเราจะอยู่ทางด้านขวามือของโยมวันนี้เรามาบูชาคุณพ่อคุณแม่ก็คือโพเงินโพทองนะโยมเนาะโพเงินโพทองโพสมมุติโพตรัสรู้นะเราบูชาคุณพ่อบูชาคุณแม่ด้วยติดโพเงินโพทองคนละแบงค์คนละใบ ยี่สิบบาทก็โพเงินยี่สิบบาทก็โพทองเราบูชาคุณพ่อบูชาคุณแม่กันในวันนี้นะก็ขออนุโมทนานะผู้ชมนะที่ได้เดินทางกันมาในวันนี้ก็ได้มาร่วมอนุโมทนามาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัด ไก่เตี้ยของเรานะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะพูดจริงๆพูดจากใจนะเพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุและก็พระเอาพระพระประธานในอุโบสถนะเมื่อวานได้ขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์อัญเชิญพระสารีริกธาตุลงมาเนี่ยโอ้โหขนหัวนี่ลุกเลยนะขนหัวนี่ลุกทันทีเลยคุณโยมมีสิ่งดีๆอยู่ในวัดมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในชุมชนเรารีบมาเลยนะรีบมากราบไหว้รีบมาสักการะบูชานะวันนี้เรามีโอกาสกันทุกคนทุกคนเดินทางมาที่วัดไก่เตี้ยมีโอกาสกันทุกคนนะนอกจากคนที่ ไม่มีโอกาสแสดงว่าไม่ได้มานะวันนี้เรามาแล้วบูชาขันครูนะบูชาพานครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโยมบูชาบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วนะโยมเนาะบูชาสารีริกธาตุเสร็จแล้วนะไปกราบไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถเสร็จแล้วโยมจะมาบูชา หกโมงยี่สิบนะ ปะหกโมงยี่สิบนะโยมเนาะศิษยานุศิษย์ นะจะได้อัญเชิญ นะจะได้อัญเชิญพระขุนแผน นะที่อยู่ในกุฏิของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นิมิตตอนที่ท่านได้นั่งเข้ากรรมฐานนะท่านได้เข้านิมิตนะเห็นนะ หลวงพ่อขุนแผน นะที่ทำด้วยไม้ลัดซ้อน นะวันนี้ประมาณหกโมงยี่สิบนะโยมนะเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเราจะได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาขึ้นประดิษฐาน นะสถานที่เราจัดเตรียมสักการะบูชาณสถานที่แห่งนี้แล้วโยมนะได้มากันแล้วเตรียมเนื้อเตรียมตัวโยมไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุก่อน
แวะก่อนจ้าพี่สาววันนี้เอาอะไร
โยมที่บูชาขันครูไปแล้ว ขันขันทองนะโยมเนาะ เข้าไปนั่ง ลำดับแถวแรกส่วนขันเงินนั้นโยมส่วนขันเงินนั้นต่อจากขันทองนะโยมเนาะเดินเข้าไปร่วมเลยโยมเข้าไปนั่งที่ประจำที่ได้เลยโยมนะเดินเข้าประจำที่ได้เลยคุณโยมถ้ายังไม่ได้บูชาบูชาขันเงิน บูชาขันเงินพานครูนี่ก่อนนะโยมเนาะบูชาพานครูกันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโยมถ้ายังไม่ได้บูชาพานครูนะท่านใดที่บูชาพานเงินไอ้พานทองนะให้เข้ามาร่วมนะตอนนี้เราจะได้อัญเชิญนะได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกุฏิพระเดชพระคุณท่านพระครูนาวสินปริยัติยากรจะลงมาสู่ประรำพิธีสถานที่สักการะบูชาของเรานะที่คุณโยมได้มองเห็นอยู่ในขณะนี้นะคุณโยมได้ ขอให้มานั่งให้เป็นแถวได้โยมขอให้นั่งให้เป็นแถวให้เป็นระเบียบเพราะเราจะมากราบไหว้สักการะบูชาครูบาอาจารย์ของเรานะวันนี้ก็เป็นโอกาสของคุณโยมและโยมนะถ้าใครยังไม่ได้บูชาขันครูพานครูบูชาได้เลยโยมนะไม่มีปัจจัยสแกนได้นะโยมเนาะไม่มีปัจจัยสแกนได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะโยมพานเงินพานเงินนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับศิษยานุศิษย์ที่บูชาพานทองไปแล้วก็ขอให้มานั่งนะในพิธีของเราได้เลยนะตามรายชื่อนะตามรายชื่อที่กรรมการของเราได้เขียนเอาไว้นะตามรายชื่อที่กรรมการได้เขียนเอาไว้ในวันนี้แล้วเนาะเออบูชาได้เลยโยมอาจจะติดพุ่มพระป่าก็ยังติดได้โยม อยากจะติดพุ่มพระป่าก็ติดได้ตอนนี้นะโยมเนาะเออหรือว่าไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุก็